สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ คุณครูจะพาทุกคนไปทำแบบทดสอบท้ายหน่วย ซึ่งแบบทดสอบท้ายหน่วยหน่วยที่สามใช่ไหมคะ เราเรียนหน่วยที่สามกันไปแล้วเรื่อง มาตราตัวสะกดใช่ไหมมันเกี่ยวกับมาตราตัวสะกด ทีนี้ก่อนจะไปทำแบบทดสอบ คุณครูจะมาทบทวนบทเรียนนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้ทำแบบทดสอบได้ แบบทดสอบนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามแบบทดสอบท้ายหน่วยเนี่ยจะเป็นเรื่องของตัวสะกด ทีนี้คุณครูจะพาทุกคนมาทบทวนบทเรียน ตัวสะกดนะคะก็คือพยัญชนะที่ผสมอยู่ท้ายพยางค์หรือคำใช่ไหมคะ แล้วทำให้เสียงของพยางค์หรือคำเปลี่ยนไป ตัวสะกดมีทั้งหมดกี่มาตรานะคะทุกคน มีทั้งหมดแปดมาตรากับหนึ่งแม่ใช่ไหมคะ หรือแม่กอกาใช่ไหมคะ แม่กอกากับอีกแปดมาตรา มีมาตราอะไรบ้าง มาตราแม่กง แม่กลม แม่กก แม่กด ใช่ไหมคะ แม่เกย แม่เกิล แล้วก็แม่อะไรอีก แม่เกย แม่อะไรอีก มีทั้งหมดแปด แล้วก็มีแม่กบ ใช่ไหมคุณครูกล่าวครบไหม มีทั้งหมดแปดมาตรากับอีกหนึ่งแม่กอกา ทีนี้มาดูกัน อ่ะ คุณครูมีตัวอย่างตัวคำที่มีตัวสะกดด้วย อย่างเช่นคำแรกใช่ไหมคะ คำแรกเป็นรูปอะไร เป็นรูปเค้กใช่ไหมคะ รูปเค้ก คำว่าเค้กมีตัวสะกดก็คือตัวกอไก่ อันนี้อยู่ในมาตราแม่ แม่กกใช่ไหมคะ อ่ะ รูปที่สอง รูปที่สองเป็นรูปอะไร เป็นรูปป้ายใช่ไหมคะ คำว่าป้ายมีตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกด แสดงว่าคำว่าป้ายอยู่ในมาตราแม่อะไร แม่เกยใช่ไหมคะ แม่เกย ต่อไปเป็นรูปมะพร้าว คำว่าพร้าวใช่ไหมคะ ที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกด คำว่าพร้าวอยู่ในมาตราอะไรคะเด็กๆ มาตราแม่เกลใช่ไหม แม่เกล แล้วก็ต่อไปคำว่าห่วงยาง คำว่าห่วงกับคำว่ายางใช่ไหมคะ อยู่ที่มีตัวสะกดเป็นงองู อยู่ในมาตราแม่ แม่กง อ่ะ ทีนี้ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะ อ่ะ คุณครูมาทบทวนอีกรอบหนึ่งว่ามาตราตัวสะกดมีทั้งหมดแปดมาตรา เมื่อกี้คุณครูกล่าวครบหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะ เรามาดูอันนี้นะคะ แปดมาตรากับอีกหนึ่งแม่ ก็คือมาตราที่หนึ่ง มาตราแม่กง แม่กก แล้วก็แม่เกย แล้วก็แม่เกิล แล้วก็แม่กลม แม่กบ แม่กล ครบหรือยังแปด ยังอีกแม่หนึ่ง แม่ แม่กดใช่ไหมคะ แล้วก็อีกหนึ่งแม่ก็คือแม่กอกาใช่ไหมคะ อ่ะ ทวนอีกรอบหนึ่ง มาตราตัวสะกดมีทั้งหมดแปดมาตรา มาตราแม่กงก็คือคำที่สะกดด้วยงองู แม่กกก็คือคำที่สะกดด้วยกอไก่ แม่เกยคำที่สะกดด้วยยอยักษ์ แม่เกิลสะกดด้วยวอแหวน แม่กลมสะกดด้วยมอม้า แม่กบสะกดด้วยบอใบไม้ แม่กลสะกดด้วยนอหนู แล้วก็แม่กดสะกดด้วยดอเด็ก อันนี้ที่คุณครูกล่าวมาใช่ไหมคะ เป็นตัวสะกดที่สะกดตรงตามมาตรา แล้วก็ยังมีตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราอีกด้วยใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย อย่างเช่นแม่กดเนี่ยมีทั้งหมดกี่คำคะที่นอกจากสะกดด้วยดอเด็กแล้วมีตัวสะกดอะไรอีกจำได้ไหมอ่ะทุกคนลองทบทวนดูนะคะ ในสมุดที่เราเคยเรียนกันมีจดอยู่ใช่ไหมคะ ส่วนแม่กอกาก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกดเช่นกะทิ ตา อันนี้นะคะเราจะอยู่ในแม่กอกาเพราะว่ามีอะไรคะ มีแค่พยัญชนะกับสระผสมกันไม่มีตัวสะกดเราเรียกว่ามาตราแม่กอกาอ่ะทบทวนบทเรียนกันไปแล้วทีนี้ มาดูนะคะคำที่มีตัวสะกดนะคะ เมื่อกี้คุณครูบอกว่ามีสองลักษณะใช่ไหมมีตรงตามมาตรากับไม่ตรงตามมาตราทีนี้มาดูตรงตามมาตราตัวอย่างแรกใช่ไหมคะคำคำนี้คำว่าหางอ่ะดูตรงรูปศรชี้ใช่ไหมคะว่าหางตรงงองูนี่ใช่ไหมคะที่มันทำให้เรารู้ว่ามันคือแม่กงใช่ไหมคะเพราะว่าสะกดด้วยงองูอ่ะต่อไปคำว่าร่มมอม้าใช่ไหมคะอยู่ในมาตราแม่แม่กลมแล้วก็กล้วยคำว่ากล้วยตรงยอยักษ์ใช่ไหมคะเป็นตัวสะกดแสดงว่าอยู่ในแม่แม่เกยต่อไปคำว่ากบใช่ไหมคะบอใบไม้สะกดด้วยบอใบไม้ก็คือแม่กบนั่นเองต่อไปคำว่ากาวคำว่ากาววอแหวนเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่แม่เกลแล้วก็อีกคำหนึ่งคำว่ามีดคำว่ามีดสะกดด้วยดอเด็กก็ต้องอยู่ในแม่แม่กดอ่ะสุดท้ายหรือยังแม่กลใช่ไหมคะอันนี้บ้านอยู่ในแม่กลเพราะว่าสะกดด้วยนอหนูแล้วก็อ่ะคำว่าปีกดูรูปศรคำว่าปีกก็คืออยู่ในแม่กกใช่ไหมคะแม่กกสะกดด้วยกอไก่อันนี้เป็นคำที่มีตัวสะกดที่ตรงตามมาตราอ่ะต่อไปจะพาเด็กๆมาทำแบบทดสอบนะคะแบบทดสอบท้ายหน่วย อยู่ในหน้าที่ สี่สิบเอ็ด ทุกคนก็จะเจอแบบนี้อ่ะคุณครูปิดคำตอบที่ถูกทีนี้ทุกคนจะต้องเลือกเองไอ้ตรงที่คุณครูปิดเป็นช่องสี่เหลี่ยมยาวๆสีฟ้าๆสีน้ำเงินอันนี้ก็คือกอไก่ขอไข่แล้วก็คอควายใช่ไหมคะคุณครูปิดเพราะว่าในเล่มของคุณครูอันนี้มีเฉลยอยู่แต่ว่าเด็กๆต้องตอบเองก่อนนะคะเพื่อเป็นการทดสอบความความรู้ของเด็กๆที่เราได้เรียนกันมาแล้วนะคะอย่างเช่นในข้อหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าคำในข้อใดอยู่ในมาตราแม่เกยก็คือต้องสะกดด้วยด้วยยอยักษ์อ่ะเด็กๆลองทำดูนะคะในในแบบทดสอบในหน่วยที่สามหน้าที่สี่สิบเอ็ดเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะถ่ายรูปส่งส่งคำตอบมาให้คุณครูด้วยนะคะคุณครูจะได้ลงคะแนนให้เด็กๆได้เลยโอเคนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ